สวัสดีค่ะ มาพบกับโหรส่วนตัวค่ะ กับคำพยากรณ์ฉบับพิเศษพิเศษนะคะ ของชาวราศีมังกรค่ะ ในช่วง หก เดือนแรกค่ะ ของปี สองห้าหกหก นะคะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบห้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนค่ะ ช่วยกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ การฟังคำพยากรณ์นี้นะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนกันล่วงหน้าค่ะ บางประเด็นนะคะ หยิบยกขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังกันก่อนนะคะ มารับฟังกันเลยค่ะ กับดวง หก เดือนแรกนะคะ ช่วงเดือนมกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคม เมษายน พฤษภาคม มิถุนายนนะคะ ของชาวราศีมังกรนะคะ จะเป็นยังไงกันบ้าง มารับฟังกันเลยค่ะสำหรับชาวมังกรนะคะ ช่วง หก เดือนแรกของปี หกหก นั้นนะคะ จะเป็นครึ่งปีที่ชะตาชีวิตจะได้อยู่กับจังหวะของการเปลี่ยนแปลงค่ะ เพื่อที่จะหลุดพ้นจากปมความทุกข์ค่ะ หรือหลุดพ้นจากบ่วงปัญหาเก่าๆนะคะ ที่เคยแก้ไม่ตกสักทีในช่วงที่ผ่านมาค่ะ ชาวมังกรนะคะ จะมีความปลอดโปร่งโล่งสบายขึ้นค่ะ ถ้าเทียบกับช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะคะ ลองสังเกตดูได้นะคะในช่วงที่ผ่านมาค่ะ หลายคนมีคดีความยืดเยื้อค่ะ หลายคนก็ทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องภาระเรื่องหนี้สินนะคะ หรือภาระทั้งหลายแหล่ที่แบกรับอยู่นั่นล่ะค่ะ หลายคนก็มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ การเงินรายได้ การลงทุนก็มีปัญหานะคะ รวมไปถึงเรื่องของความรักก็ด้วยนะคะ ไม่ค่อยที่จะสดชื่นสดใสกันมากสักเท่าไหร่หรอกนะคะโดยเฉพาะเมื่อปี หกห้า ที่ผ่านมานั้นค่ะ การลงทุนมีปัญหาค่ะ เจอเหตุติดขัดไม่คาดฝันขึ้นมานะคะ อะไรที่เคยวางแผนเอาไว้สุดท้ายแล้วก็ไม่เป็นไปตามเป้าที่คาดหวังหรือตั้งใจเอาไว้นะคะ ครอบครัวก็ผันผวนหาความสงบได้ยากค่ะ จากปัญหาภายนอกก็ลามเข้าสู่ปัญหาภายในนะคะ ทำอะไรก็เหนื่อยคิดมากกังวลไปหมดนะคะ เจอหักหลัง เจอความผิดหวังจากคนใกล้ตัวแต่ก็ยังโชคดีอยู่ค่ะ หรือถ้าอีกในหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นช่วงจังหวะที่ชาวมังกรนั้นค่ะ ดวงแข็งมากๆค่ะ ถึงแม้ปัญหาจะถาโถมมากสักเท่าไหร่นะคะ ก็โค่นชาวมังกรลงไม่ได้นั่นเองนะคะ มีแต่ตัวช่วย มีแต่ช่องทางสามารถที่จะพยุงตัวผ่านพ้นไปได้นะคะ ถือว่าประคับประคองตัวไปได้ด้วยดีนะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างค่ะผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ดูไม่ค่อยที่จะสนับสนุน ไม่ค่อยที่จะโอเคมากสักเท่าไหร่กับตัวคุณนะคะ โดยเฉพาะคนใกล้ตัวคนในบ้านนี้เลยค่ะ ที่เป็นลักษณะของผู้ชาย รู้สึก เอ่อ ค่อนข้างจะสร้างแต่ปัญหานะคะ หรือเรื่องจุกจิกใจให้อยู่นะคะ แต่เอาเถอะค่ะ นั่นก็คือที่ผ่านมานะคะ พอเข้ามาปี หกหก ค่ะ โดยเฉพาะช่วงครึ่งปีแรกนั้นนะคะ ดวงชะตาจะอยู่กับการเปลี่ยนแปลงอย่างน้อย สอง ครั้งที่สำคัญสำคัญนะคะ ซึ่งครั้งแรกค่ะ อยู่ประมาณช่วงต้นปีนะคะ เดือนมีนาคมค่ะ ชาวมังกรจะมีการปฏิวัติตัวเองค่ะ ไม่เอาแล้วพอแล้วค่ะ หยุดค่ะ กับความโศกเศร้าเสียใจเก่าๆค่ะ มาถึงนาทีนี้นะคะ ฉันรอดแล้วค่ะ จะมีแต่แรงฮึดสู้เท่านั้นค่ะ หาเงินหาเงินค่ะ อย่างเดียวเลยนะคะ กำลังใจก็ดีมากๆค่ะ จะมีความสุขอยู่กับการหาเงินเลยนะคะ เรื่องของการทำงานนี้จะคึกคักมากค่ะ ซึ่งต่างจากปีที่ผ่านๆมานะคะ ที่ต้องคอยแก้ไขปัญหาของตัวเอง จนไม่มีเวลาได้พัฒนาอนาคตเลยนะคะ จะเป็นครึ่งปีแรกนะคะ ที่เริ่มเสาะแสวงหาประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ ช่องทางใหม่ๆ หรืออนาคตใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะ หาโอกาสให้กับตัวเองนะคะ และอีกจังหวะหนึ่งค่ะ ช่วงประมาณเดือนมิถุนายนค่ะ ช่วงนี้นะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงต่อเนื่องจากช่วงต้นปีในช่วงระยะที่สองนะคะ เป็นการยกระดับขึ้นไปในให้ดีขึ้นเป็นอีกขั้นหนึ่งนะคะ ให้เสถียรขึ้นให้มั่นคงขึ้นนะคะ ดังนั้นนะคะจะเห็นได้ว่า หก เดือนแรกของปีนะคะ ชีวิตค่อนข้างที่จะวุ่นวายอยู่กับการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนนะคะ ปรับตัวเองค่ะ แต่ดีขึ้นนะคะ คือกำลังจะหาทางหลุดพ้นจากปัญหาเก่าๆนั่นเองค่ะ ใครที่เคยมีปัญหาแก้ไม่ตกนะคะ คิดไม่ออกหาทางไม่เจอนะคะ จากนี้ไปค่ะจะเห็นถึงวิธีแก้ไข เห็นถึงทางออกค่ะ ถึงแม้ปัญหาอาจจะไม่ได้จบลงแบบเร่งด่วนทันใจเราก็ตามนะคะ คือนะคะ ออกจากทุกๆสุขๆอยู่นั่นแหละค่ะ แต่ไม่เป็นอะไรหรอกนะคะ ยังไงยังไงก็ได้เงินอยู่นะคะ ถึงแม้อาจจะมีความกังวลอยู่บ้างกับอนาคตในวันข้างหน้าค่ะ มีความทุกข์ใจในเรื่องของการเงินการทองอยู่ก็ตามนะคะ แต่พอเดือนมีนาคมค่ะ ปัญหาก็จะเริ่มมีทางออกนะคะ ครอบครัวจะไม่วุ่นวายแล้วค่ะ หาเงินได้เยอะขึ้น ประกอบกับเดือนเมษายนนะคะ การเงินปีนี้จะดีลงทุนสำเร็จ มีกำไรมีเงินไหลเข้ามาหลากหลายช่องทางนะคะ ถ้าบริหารดีๆ รวยอย่างเดียวเลยนะคะ บอกเท่านี้ละค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ปีนี้ค่ะ จะมีที่ปรึกษา มีผู้หลักผู้ใหญ่คนใกล้ตัวค่ะ คอยให้ความช่วยเหลือนะคะ คอยให้คำปรึกษาดีๆค่ะ อาจจะไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่ซะทีเดียวก็ได้นะคะ อาจจะเป็นใครก็ตามที่คุณนั้นละค่ะ ให้ความนับถือนะคะ ที่เขาคอยช่วยเหลืออยู่ค่ะ เขาอาจจะให้คำปรึกษาที่ดี ชี้แนะช่องทางที่ดีค่ะ ให้ได้ไม่มากก็น้อยละค่ะ ลองสังเกตดูนะคะ ก็เอาเป็นว่าการงานค่ะ ช่วงเดือนมกราคม กุมภาพันธ์นะคะ อาจจะยังคิดมากอึดอัดอยู่บ้างค่ะ หลายคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเริ่มมีทางเลือกเข้ามาค่ะ มีแนวคิดที่อยากจะเปลี่ยนแนวงานค่ะ หรือหลายคนนะคะ ได้ออกจากงานเดิมค่ะ หรือเลิกทำงานในแนวเดิมๆนะคะ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามค่ะ ใจมันไม่อยากจะอดทนต่อไปแล้วล่ะค่ะ แต่พอผ่านเข้ามาประมาณเดือนมีนาคมนะคะ ช่วงนี้จะเริ่มสบายอกสบายใจมากขึ้นในเรื่องของงานนะคะ แต่ถ้าจะให้ดีจริงๆค่ะ รอสักประมาณเดือนเมษายนไปแล้วค่ะ การงานดี การเดินทางติดต่อธุระอะไรที่สำคัญสำคัญค่ะ มีความสำเร็จนะคะ แต่ขอแนะนำนิดนึงค่ะ ช่วงครึ่งปีแรกค่ะ อาจจะมีพวกขี้อิจฉาขี้นินทานะคะ หรือได้ยินคำพูดแว่วๆมาเข้าหูละค่ะ หรือมีคนมาพูดอะไรก็ตามค่ะ อยากจะบอกว่าให้พยายามใจเย็นๆนะคะ ลองฟัง ลองพิจารณาดูบ้างค่ะ อันไหนที่มันเป็นประโยชน์กับคุณ หรือเป็นเรื่องที่คุณนั้นนะคะ ควรที่จะแก้ไขก็ควรจะแก้ไขค่ะ เพราะก็เป็นผลประโยชน์ของคุณทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ถ้าไหนที่มันไม่ใช่ค่ะ เป็นแค่การใส่ความค่ะ หรือเป็นคำพูดลอยๆ ก็อย่าไปใส่ใจเลยนะคะ อย่าไปเสียเวลานะคะ หาเรื่องหาราวตอบกลับเลยนะคะ นอกจากจะไม่เป็นผลดีนะคะ อะไรกับคุณแล้วนะคะ อาจจะยังส่งผลบานปลาย จนถึงไปสู่ความขัดแย้งรวมไปถึงนะคะ คดีความด้วยนะคะ ดังนั้นเรื่องของเอกสารการลงนาม หรือหลักฐานอะไรก็ตามค่ะ ที่มีความเสี่ยงมีความไม่ชัดเจน ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ โดยเฉพาะประมาณเดือนเมษายนไปจนถึงพฤษภาคมที่ได้บอกไว้นั่นล่ะค่ะ ส่วนการเงินนั้นนะคะ ต้องบอกว่าภาระเก่าๆ ค่าใช้จ่ายเดิมๆ ยังคงเป็นเงาติดตามตัวอยู่นะคะ ทำให้เครียดอยู่ ทำให้คิดมากอยู่ค่ะ แต่ก็ดีอยู่ตรงที่ว่านะคะ รายรับในปีนี้จะมีเยอะขึ้นกว่าปีที่ผ่านมานั่นเองค่ะ ถึงแม้ว่าปัญหาอาจจะยังคงหลงเหลืออยู่ค่ะ แต่ก็ค่อยๆลดลงลดลงจางลงไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ คือเริ่มที่จะมีทางออกค่ะ ถึงแม้อาจจะต้องค่อยๆแก้ไขไปทีละขั้นทีละตอนก็ตามนะคะ ขออย่างเดียวนะคะ ถ้ามีเงินเข้ามาอย่าหลงเอาไปใช้จ่ายประเด็นที่ยังไม่จำเป็นมากนะคะ ให้รีบเอาไปเคลียร์กับปัญหาเก่าๆออกไปซะก่อนค่ะ จะได้เบาตัวเบาภาระลงไปบ้างนะคะ ก็เอาเป็นว่าการเงินในครึ่งปีแรกค่ะ การใช้จ่ายวางแผนกันสักนิดนึงนะคะ อาจจะมีรายจ่ายจุกจิกหยุมหยิมไปหมดนั่นแหละค่ะ โดยเฉพาะประมาณเมษายนนะคะ ไม่รู้ต้องเอาไปจ่ายอะไรนะคะ ดูจะทำให้กระเป๋าฉีกอยู่พอสมควรค่ะ แล้วการเงินนะคะ จะเริ่มเข้าที่เข้าทางประมาณช่วงเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปค่ะ แล้วถ้าเลยเดือนมิถุนายนไปแล้วนี้นะคะ ชีวิตจะเข้ามาสู่ช่วงที่สองค่ะ ก็คือช่วงครึ่งปีหลังค่ะ จะอยู่กับการลงหลักปักฐานหาเงินทำงานอย่างเดียวช่วงนั้นนะคะ การเปลี่ยนแปลงก็เริ่มที่จะเสถียรมากขึ้นแล้วนะคะ ส่วนความรักนะคะ โดยภาพรวมความรักจะดีขึ้นค่ะ คนที่มีคู่นะคะ ที่เคยมีปัญหากันบ่อยไม่ค่อยที่จะอยู่ด้วยกันนะคะ หรือแฟนอยู่ไม่ค่อยจะติดที่ติดบ้านค่ะ หรืออยู่ไกลกันค่ะ แต่จากนี้ไปนะคะ จะได้อยู่ใกล้กันมากขึ้นค่ะ จะได้คุยกันด้วยเหตุด้วยผลกันมากขึ้นด้วยนะคะ ร่วมแรงร่วมใจทำงานหาเงินช่วยกันดีขึ้นค่ะถึงแม้หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง อาจจะยังคงต้องได้ปรับตัวเข้าหากันมากกว่านี้อยู่นะคะ แต่ต่างฝ่ายต่างจะยอมพร้อมใจกันนะคะ เพราะเรื่องของผลประโยชน์ที่มองร่วมกันอยู่ค่ะ ส่วนคนที่คบหากันมานานแล้วค่ะ ปีนี้มีสิทธิ์ที่จะได้ลงเอยเป็นฝั่งเป็นฝากันแล้วนะคะ ส่วนคนโสดอาจจะยังเน้นไปที่เรื่องของการของงานอยู่ค่ะ งานหนักอยู่นะคะ ช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรมากนักนะคะ หรือไปโฟกัสกับเรื่องของความรักมากสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นสักทีเดียวนะคะ หากมีเข้ามาก็ยังเปิดโอกาสอยู่ค่ะ และสถานะจะเป็นลักษณะค่อยๆคบค่อยๆพัฒนากันไปเรื่อยๆนะคะ แต่จริงๆค่ะ ดวงคู่ของคนโสดนะคะ จะมาประมาณปีหน้านะคะ รอสักนิดนึงนะคะ ถ้าใครเข้ามาในปีนี้คบหากันนะคะ ก็ขอให้ดูใจกันยาวๆนะคะ ถ้ายาวไปจนถึงปีหน้าก็แสดงว่าเขาคนนี้ล่ะค่ะ คือคนที่ใช่ของคุณนะคะ โดยรวมก็ถือว่าเป็นปีที่ฟ้าเปิดทางให้แล้วค่ะ ใครที่มีปัญหาอยู่ก็จะได้เจอทางออกค่ะ ใครที่มีปัญหาใหญ่ปัญหานั้นนะคะ ก็จะค่อยๆแก้ไขหมดไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะได้ใช้เวลาอยู่สักนิดนึงนะคะ แต่เดี๋ยวก็ผ่านไปได้ค่ะ เดี๋ยวรายละเอียดที่ลึกๆลงไปนะคะ จะมาเพิ่มเติมให้ในดวงรายเดือนให้นะคะ ขอให้ชาวมังกรทุกท่านนะคะ มีความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาในชีวิตค่ะ มีความเป็นอยู่ที่ร่มเย็นเป็นสุขนะคะ ปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ขอให้ทุกคนมีจิตใจที่เข้มแข็งค่ะ สู้ไปสู่ความสำเร็จให้ได้นะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟังนะคะ ฝากทุกๆคนค่ะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือของชาวราศีมังกรค่ะ ที่ช่องโหรส่วนตัวนะคะ ได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังกันก่อนนะคะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขค่ะ สมปรารถนาทุกๆประการนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ ช่วงนี้โควิดนะคะ ยังอยู่นะคะ เตือนกันนิดนึงนะคะ ออกไปข้างนอกก็ต้องปิดแมสด้วยนะคะ ระมัดระวังกันด้วยค่ะ เป็นห่วงจริงๆนะคะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็บ๊ายบายค่ะทุกๆคน และเจอกันใหม่จ้า